สวัสดีครับ อยู่กับอัศวินแมคโครนะครับ วันนี้อยู่กับงานฝาดบ่อ ที่ราชบุรีนะครับ หลังโรงไฟฟ้านะครับ อันนี้เป็นบ่อเก็บน้ำนะครับ เลนเยอะมากนะครับ ดูนะครับ วันนี้มาอัปเดตหน้างานให้ดูนะครับรถแมคโครนะครับ ส่วนแทรกเตอร์นี่อยู่อีกที่หนึ่งนะครับ อยู่ตรง เขาเรียกว่ากรงนกครับกรงนก ฝาดบ่อดันบ่ออยู่เหมือนกันนะครับ แต่ว่าวันนี้พี่บอลมาขับแมคโครนะครับ ก็เลยไม่มีคนขับแทรกเตอร์ แล้วก็แทรกเตอร์ก็มีอาการแปลกๆนะครับ เหมือนเครื่องจะพังนะครับ ก็เลยจอดไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวจะให้ช่างมาดูนะครับ ว่าอาการมันเป็นยังไงนะครับ มันดังเหมือน อะไรหักหรือสักอย่างนะครับ อยู่ในเครื่องครับ ก็เราก็เลยยังไม่ขับนะเผื่อ อะไรที่มันพังก็จะได้เปลี่ยนเลย ถ้าเราขับไปยิ่งฝืนยิ่งขับ แล้วมันจะพังเยอะ มันจะเสียตังค์เยอะนะครับ สู้เรามันพังนิดนึงแล้วเราสังเกตรถแล้วเราก็ซ่อมเอาดีกว่านะครับ พังนิดเดียวก็ซ่อมหรือนิดหน่อยครับ ค่าอะไรไม่แพงมาก แต่ถ้าเราปล่อยให้มันพังเลยอย่างเงี้ย ถ้ามันซ่อมไม่ได้ขึ้นมาก็ต้องซื้อเครื่องใหม่ครับ ซื้อเครื่องใหม่ก็ 50,000 60,000นะครับ แล้วแต่สภาพนะครับ แล้วแต่ร้านนะครับ ไปเลือกดูเอากันนะครับ มีงานแมคโครก็ขับแมคโครไปก่อนนะครับ แทรกเตอร์เอารถอีกคันหนึ่งมานะครับ ของ พ่อพี่บอลนะครับ ก็ที่ได้ลงคลิปคู่กันเรื่อยๆนะครับ ที่แทรกเตอร์2คันนะครับ ก็เป็นของพ่อพี่บอล เถ้าแก่พ่อพี่บอลคันหนึ่งนะครับ ก็เดี๋ยวต้องเก็บบ่ออีกรอบหนึ่งนะครับ ตอนนี้เลนมันเยอะนะ มันปาด เก็บข้างไม่ได้นะครับ ก็เดี๋ยวรอชมนะครับ ทีมงานอัศวินแมคโครนะครับ อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ทีมงานอัศวินแมคโครด้วยนะครับ ตอนนี้ไม่ค่อยได้ลงคลิปสักเท่าไหร่นะ เพราะว่า ไม่มีเวลาไปหาเมียน้อยไม่ใช่นะครับ ไม่ค่อยมีเวลานะครับ ตอนนี้ก็มีเวลาก็ต้องเริ่มถ่ายคลิปเก็บไว้เยอะๆนะครับ วันนี้วันที่ 4 นะครับ เดือนกรกฎานะครับ แต่ว่าคลิปจะลงเมื่อไหร่ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ หรือถ้าขยันขยันอาจจะลงทีเดียวหมดเลยก็ได้นะครับ โอ้ร่อนแล้วครับผม ก็มีงานโทรมาที่นครนายกนะครับ คลอง 14 นะครับ ซอยร่องนะครับ 3 ไร่นะครับ ก็เดี๋ยวต้องไปดูงานก่อนนะครับ เพราะว่า รูปที่เขาถ่ายมาให้ดูมันคือ มันรกครับ มองงานไม่ได้นะครับ ไม่รู้ว่าจะต้องทำอะไรบ้างนะครับ ไปจะต้องเริ่มอะไรก่อนนะครับ ก็เลยต้องจะไปดูนะครับ แต่ถ้างานในนี่ก็ สั่งก็แบบยังไงอะ ถ้างานรายวันอย่างนี้คือเราไม่ต้องมาสั่งนะงานชั่วโมงเงี้ยคือเราอ่านหน้างานแล้วก็ออกเลยแต่ถ้างานพวกซอยร่องหรืองานเหมาเงี้ย เราจะต้องขึ้นไปดูหน้างานก่อน เพราะว่าเราจะไม่ได้ทำตามเขาสั่งคือเขาสั่งคือทำอย่างนี้นะ ซอยร่องประมาณนี้ใช้งบประมาณเท่าไหร่แล้วก็เหมาตกลงราคานี้แล้วเราก็ทำเลย แต่ว่าเราจะต้องเห็นหน้างานด้วยไงครับ เพราะถ้าเราเหมาราคาแบบนี้ไปแล้วหน้างานไม่ได้เป็นแบบที่พูดมันก็ อีกราคาหนึ่งครับ ผึ้งบินแล้ว โอเคครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับติดตามช่องอัศวินแมคโครด้วยนะครับ ใครสนใจนะครับงานอะไรนะครับที่มีแมคโครแทรกเตอร์รถดัมนะครับย้ายดินขุดโคกหนองนาซอยร่องสวนนะครับ ฟันหลังร่องนะครับ ฝังท่อเคลิ่งหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ ติดต่อทีมงานอัศวินแมคโครได้นะครับ ราคากันเองนะครับราคาเบาๆนะครับช่วงนี้ก็น้ำมัน29 บาทแล้วนะครับ ทีมงานอัศวินแมคโครก็ขึ้นมาทำราคา 1,000 บาทนะครับต่อชั่วโมงนะครับ ปกติแถวบ้านจะทำแค่900นะครับ แต่ราคานี้สู้ไม่ไหวจริงๆครับผม ตามนั้นครับราคานี้นะครับเรทนี้นะครับ 1,000 ต่อชั่วโมงนะครับรถ120นะครับ ก็ดูนะครับบ่อเก็บน้ำนะครับจะเอาดินขึ้นไปบ่อทิ้งที่บ่อปืนนะฝั่งตรงข้ามนะครับนู่นนะครับที่เห็นคันกั้นอยู่ที่มีนกกระยางยืนนะครับ ก็จะฟาดเลนไปทิ้งไว้บ่อนู้นนะครับเพราะว่าอันนี้มันเป็นบ่อเก็บน้ำแล้วเขาก็ดูด พวกขี้กุ้งมาทิ้งไว้ในบ่อนี้นะครับ ก็ทำให้บ่อมันตื้นแล้วก็ขี้เลนเยอะนะครับ ก็จะฟาดขี้เลนนี้นะไปทิ้งไว้บ่อนู้นนะครับบ่อปืนนะครับ เพราะว่าบ่อปืนนี่เห็นเขาว่ายังไม่มีกำหนดทำนะครับ บ่อปืนนี้ก็บ่อที่6 ล้อที่เอาโคมาสุ130นะครับ-8มาทำนะครับคือ ตักเลนมาใส่6 ล้อนะครับแล้วก็มาดำนะครับแทรกเตอร์ดันนะครับ น่ะเห็นต้นไม้ไหมครับ ตรงต้น อะไรจามจุรีอะครับ ตรงนั้นมุมนั้นนะครับที่ ดำไว้นะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับทีมงานอัศวินแมคโครนะครับผม มีงานก็เรียกใช้บริการได้นะครับ เบอร์โทรก็อยู่ใต้คลิปเลยนะครับจะเยอะๆหน่อยนะครับ อธิบายนะครับเพื่อคนเปิดดู ว่าเรารับงานอะไรบ้างนะครับก็ตามนั้นเลยนะครับที่พิมพ์ไว้เลยนะครับ ทั้งไลน์ทั้ง เฟซหรือว่าเพจนะครับก็อยู่ตามนั้นเลยครับ นี่ถ้าแทรกเตอร์มาดันนี่จมแน่นอนครับดูเลนนะครับดูเลนสักอ่อนครับ นี่ตักขึ้นไปทิ้งไว้ฝั่งนู้นบ้างแล้วนะครับ ลงงานเมื่อวานนะครับ เมื่อวานได้เริ่มทำงานนะครับเมื่อวาน ถามว่ากลับมาจาก นครสวรรค์นะครับมาทำอะไรนะครับ ก็ไปดูที่เพจได้นะครับไป เก็บคาล้อมนะครับเป็นบ่อกุ้งนะครับ วันหนึ่งนะครับ ไม่ถึงวันสิครับต้องบอกว่า2 ชั่วโมงนะครับ ที่ประมาณคาล้อมหนึ่งนะคาล้อม คันขวางแล้วก็อีกคันหนึ่งนะครับนิดเดียวนะครับ ใช้เวลาไป2 ชั่วโมงนะครับไม่ถึงดีนะครับ โอเคครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ ทีมงานอัศวินแมคโครนะครับจะได้ไม่พลาดคลิป หน้างานจากทางเรานะครับอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะครับว่า ทีมงานอัศวินแมคโครได้ทำงานอะไรบ้างครับ ฝีมือเป็นยังไงนะครับ ก็เดี๋ยวมีงาน ทำโคกหนองนานะครับที่ บางปะกงนะครับอยู่แถวฉะเชิงเทรานะครับ แล้วก็มีงาน กบร่องสวนนะครับ อยู่ตรงเกษตรพัฒนานะครับคลองตันนะครับ ก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ คลิปนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับเดี๋ยว ดูกันไปนิดหน่อยนะครับเพราะว่านานๆทีได้เจอดูแมคโครนะครับ อัปเดตหน้างานแมคโครนะครับ ไปกันแล้วครับสวัสดีครับ